คิวเสือนี่ก็ มีประมาณ 5-6 วันอาทิตย์ละ 5-6 วันนะครับ
ค่ะแต่น้องนาวนั่งเหมือนน้องคีนอยู่
น้องนาว
คนแซวไหมคนแซว
น้องนาวเหรอ น้องนาวร้องเพลงเพราะมาก
เออ
น้องนาวบอกมาตลอดว่าร้องเพลงไม่ได้แต่วันนี้เราก็จะรู้ว่าน้องนาวเนี่ยร้องเพลงเพราะ
เออ เออ
ครับใครอยากให้น้องนาวไปโชว์ตัวร้องเพลงนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับร้องเพลงได้เพราะมาก
ปิดท้ายจริงๆเห็นแต่ในละครพี่เคลลี่จะถ่ายไม่ได้ถ่ายเซ็กซี่นี่ถ่ายแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะโชว์
ผมจะไปถ่ายคู่กับน้องเชียร์ครับเพราะเพิ่งเห็นน้องเชียร์ผมนี่ไปถ่ายมา
นี่ไง
เป็นไงน้องเชียร์ผมจะไปถ่ายคู่กับเชียร์ขอฟิตหุ่นให้สู้เชียร์ให้ได้ก่อน
โอ้เป็นไงบ้างคะ
โอ้โหเชียร์ส่งมาในกรุ๊ปเนี่ยเหงื่อแตกอย่างนี้เลยอ่ะนั่งอยู่ในรถแอร์เย็นแต่เหงื่อแตก
เหรอแสดงว่าแรงของเขาแรงอยู่
เฮ้ยแต่โอเคนะเราดีใจกับน้องเพราะว่าเป๊ะมากหุ่นนี่เป๊ะมาก
เนาะ
แล้วก็สวยและท่าเธอแต่ละท่าคือสวยคือพูดตรงๆมันเป็นการถ่ายแบบเซ็กซี่ที่ไม่ได้เซ็กซี่แบบน่าเกลียดหรือเซ็กซี่อะไรแต่ดูว่าตอนนี้น้องเขาโตเป็นสาวแล้วแล้วเราก็ภูมิใจกับน้องว่าคือ หุ่นเขาเป๊ะอ่ะ
ค่ะ
คือบางทีน้องเขาดูแบบอาจจะเป็นคนตัวสูงโครงใหญ่แต่ว่าโอ้โหบอกให้ได้เลยว่าหุ่นนี่คือ
เซ็กซี่มากค่ะ
เป๊ะมากๆก็ดีใจ
ค่ะแต่ท้ายสุดแล้วฝากดูหน่อยค่ะจะได้เรตติ้งกระหึ่ม20ไหมพี่
โอ้โหสาธุคือเสือสางฟ้าภาค2ตอนพยัคฆ์พยองนะครับก็ฝากด้วยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นทันทีก็น่าจะใกล้จะจบแล้วนะครับก็
จริงเหรอ
อีกสักพักหนึ่งอ่ะแต่ตอนนี้ที่อยากให้ดูอ่ะเพราะว่าแต่ละอย่างที่แฟนๆละครกำลังสงสัยอยู่กำลังจะได้
ดีค่ะ
เปิดเฉลยขึ้นมา ตอนนี้ก็โอ้มันจะมีหลายเรื่องผมไม่กล้าพูดเพราะผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันเฉลยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
แต่จะมีอะไรที่ คนดูต้องแบบโอ้ยเหรอจริงเหรอ คือเยอะมาก
ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่ารับรองเลยครับว่ามันมากแล้วก็ทุกคนทุ่มเทกันเต็มร้อยที่เห็นตรงนี้คือแค่นิดเดียวนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
เวลาถ่ายจริงเนี่ยเราถ่ายกันอย่างนี้แต่ทั้งวันกลางแดดกลางแจ้ง
อ๋อเนาะ
ฝนตกก็ถ่ายแดดออกก็ถ่ายคืออยากให้ฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เคลลี่ขอท่าเท่ๆหน่อยค่ะ